เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง
ดีใจจังเลย นานแล้วไม่ได้รับประทานแกงเขียวหวานไก่ฝีมือตัวเอง แล้วก็รับประทานคู่กับขนมจีนด้วย คุณผู้ชมอะชมรายการอยู่แล้วไปอยู่ต่างประเทศไกลๆ คงอิจฉาอิจฉาละสิ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากินแทนแล้วกันเนาะคุณผู้ชมไปดูเครื่องปรุงก่อนนะครับว่าขนมจีนกับแกงเขียวหวานไก่วันนี้ใช้อะไรบ้าง
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านรู้ใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด เท่านี้แค่นี้เข้าที ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง
เห็นหม้อเบ้อเร่อเบ้อร่าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะทำเต็มหม้อนะคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวนี้ใช้วิธีการผัดน้ำพริกแกงในหม้อมันจะได้ไม่กระเด็นเต็มครัวโอ้ยขี้เกียจเก็บกวาด ตอนรับประทานนะชื่นมื่น แต่ตอนล้างสิน้ำตาตกนะไม่เอาเลยนะคุณผู้ชม ผัดน้ำพริกแกงก็ต้องเลือกน้ำมันดีๆนะ อันนี้ได้ทั้งทอดแล้วก็ได้ทั้งผัดในขวดเดียวกัน ก็ใส่น้ำมันลงไปก่อน น้ำพริกแกงก็ไม่ต้องยุ่งยากสำเร็จรูปเป็นซองๆแบบนี้ซื้อติดบ้านไว้เลยนะคุณผู้ชม ดูสิอนามัยปูดเดียวออกมาเลยเห็นไหม ง่ายเหลือเกินหนึ่งซองนี่ก็รับประทานกันได้ทั้งบ้านแล้วนะ เสร็จแล้วก็จัดการผัดซะ ใช้พายไม้ยาวหน่อย ยืนได้ไกลคุณผู้ชม กระเด็นไปเดียนไม่ว่า ผัดไปก่อน พอน้ำพริกแกงเริ่มจะหอมๆก็ค่อยๆหยอดกะทิ ใส่ทีละนิดนะคุณผู้ชม แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ วิธีนี้จะทำให้น้ำพริกแกงคุณผู้ชมเป็นครีมฟูเนื้อเนียน แม่สามีคงแฮะชิวอยู่นอกบ้านนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ใช่ไม่ได้เสน่ห์ครัวไทยมันไร้แรงอย่างนี้แหละคุณผู้ชมเอาหยอดกะทิไปหน่อยหนึ่ง เริ่มหอมแบบนี้แล้วไม่ทราบว่าไก่ของคุณผู้ชมเหนียวไหมถ้าเหนียวก็ใส่ไปเคี่ยวซะหน่อยแต่ไก่สมัยใหม่นะ อุยตายวันนี้มีหนังหน่อยต้องขอประทานโทษ แฟนรายการต่างประเทศคงจะว้ายตายแล้วจะยิ่งสักทานหนังไก่ไม่กลัวอ้วนเหรอ นี่ยังไม่อ้วนเลยยังทานได้อีกเยอะนะคะ แต่ถ้าจะใช้อกไก่ล้วนๆก็ได้ตามใจคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็ใส่กะทิลงไปพอท่วมเนื้อไก่ ตอนนี้ไม่ทำอะไรนะ ปิดฝารอให้เดือดแล้วก็ไก่สุกก่อนนะ อุ้ยเริ่มเดือดแล้วเห็นไหมคุณผู้ชม นะคนซะ ใบมะกรูดฉีกๆใส่ไปหน่อยจะได้หอมๆนะคุณผู้ชมนะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปสักนิดหนึ่งนิดเดียวพอนะคุณผู้ชมความเค็ม ในน้ำพริกแกงเค็มอยู่แล้วนิดๆก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อยหนึ่ง รับประทานกับขนมจีนก็ออกรสจัดได้ แต่บางคนทานเปล่าๆเลยนะ โอ้อันนี้เป็นที่ปลื้มปรารถนา พริกขี้หนูสวนแหมนี่เด็ดก้านนะปกติจะไม่เด็ดด้วยซ้ำไปใส่ลงไปหมกเป็นลูกระเบิดโอ้ ตาดีได้ตาร้ายจะประคุณตัวใครตัวมันสำหรับมะเขือพวงถ้าคุณผู้ชมอยู่เมืองนอกหาไม่ได้ก็เป็นมะเขือม่วงก็ได้อาเบอร์จินนะอันนั้นก็น่าจะรับประทานได้บางคนใช้อาร์ติโชกก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมหน่อไม้ฝรั่งบรอกโคลีดอกกระหล่ำผักอะไรก็ได้ที่เนื้อค่อนข้างจะแข็งๆหน่อยก็ใส่ลงไปเห็ดยังใส่ได้เลยนะเห็ดสดอันนี้เดี๋ยวใส่มะเขือพวงลงไป ใส่มะเขือพวงเสร็จแล้วก็ไม่ต้มนานนะคุณผู้ชม พริกชี้ฟ้าสามสี โหระพา ใส่เสร็จแล้ว เขี่ยๆพอเข้ากัน พร้อมตักใส่จานแล้วล่ะ
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไร
น่ารับประทานนะคุณผู้ชม
เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด เท่านี้แค่นี้เข้า
ตายแล้วน่ารับประทานมากเลยอ้าวจัดเสร็จแล้วก็ไม่เอาช้อนกับส้อมมาให้คุณผู้ชมด้วยอุ้ยลืมไปแค่ทำให้คุณผู้ชมดูช้อนกับส้อมอยู่นี่เดี๋ยวกินเอง
ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com